สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูแดงอีกแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษค่ะ ใน Unit โฟร์ ค่ะ Present Simple Tense แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง Adverb of Frequency ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า Adverb of Frequency คืออะไร เด็กๆ หยิบเอกสารประกอบการเรียนค่ะ English Exercise Grade ไฟว์ แล้วเปิดหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ เพื่อประกอบการเรียนรู้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่อง adverb of frequency ครูแดงขอทบทวนหลักการของ present simple tense กันนะคะ Present simple tense เป็นประโยคที่แสดงการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือสิ่งที่เป็นความจริงที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เป็นต้นค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เรามาเรียนรู้ค่ะว่า adverb of frequency หมายถึงอะไรค่ะ Adverb of frequency หมายถึงคำวิเศษบอกความถี่ค่ะ คำวิเศษที่บอกความถี่ของการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเราสามารถสังเกตความเป็น present simple จาก adverb of frequency ค่ะ ลำดับต่อไปเด็กๆมาเรียนรู้กันค่ะว่า adverb of frequency มีคำว่าอะไรบ้าง และแต่ละคำมีความหมายว่าอะไรค่ะ ครูแดงจะเรียงจากความถี่จากมากไปน้อยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ Always หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความหมายคือเสมอ Usually แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปกติ Frequently เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ่อยๆ Often หกสิบเปอร์เซ็นต์ บ่อยๆ Sometimes ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางครั้ง Occasionally สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางโอกาส Rarely สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยครั้งนัก Seldom ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใคร่จะหรือไม่บ่อย Hardly สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใคร่จะ เกือบจะไม่ Hardly ever ห้าเปอร์เซ็นต์ แทบจะไม่เลย และคำสุดท้ายค่ะ Never ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่เลย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ นอกเหนือจาก adverb of frequency ที่ครูแดงกล่าวมาข้างต้นนะคะ ยังมีกลุ่มคำอื่นค่ะ ที่เป็น adverb of frequency ค่ะ เรามาดูกันค่ะ Every day ทุกวัน Every ตามด้วยคำนาม ทุก ดูตัวอย่างค่ะ Every Monday ทุกวันจันทร์ Every month ทุกเดือน คำต่อไปค่ะ Once a ตามด้วยคำนามนะคะ หนึ่งครั้งต่อ ตัวอย่างค่ะ Once a week ทุกสัปดาห์ Once a month ทุกเดือน กลุ่มคำเพิ่มเติมค่ะ Twice a ตามด้วยคำนามค่ะ ความหมายนะคะ สองครั้งต่อ มาดูตัวอย่างค่ะ Twice a month สองครั้งต่อหนึ่งเดือน Twice a year สองครั้งต่อหนึ่งปี ต่อไปนะคะ จำนวนตามด้วย times a ตามด้วยคำนามค่ะ คำแปลคือ ครั้งต่อ ตัวอย่างค่ะ Six times a week หกครั้งต่อสัปดาห์ และ four times a day สี่ครั้งต่อวัน ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ลำดับต่อไปนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้ตำแหน่งของ adverb of frequency ค่ะ ง่ายๆค่ะ มีหลักการใช้เพียงแค่ สี่ ข้อเองค่ะ หนึ่ง วางไว้หน้ากริยาค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ He sometimes goes to the cinema. He sometimes goes to the cinema. เขาไปดูภาพยนตร์บางครั้งบางคราว He ทำหน้าที่เป็น subject sometimes ทำหน้าที่เป็น adverb of frequency goes ทำหน้าที่เป็นกริยาค่ะ และ to the cinema ทำหน้าที่เป็นกรรม ประธานเป็นเอกพจน์ กริยาเลยเติม es ค่ะ เพราะ go ลงท้ายด้วยตัว o และเด็กๆสังเกตนะคะว่า sometimes อยู่หน้าคำว่า goes เนื่องจาก goes เป็นกริยา แล้ว sometimes ทำหน้าที่เป็น adverb of frequency ซึ่งวางไว้หน้ากริยาค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองนะคะ ในการวาง adverb of frequency ไว้หน้าคำกริยาค่ะ ตัวอย่างค่ะ I hardly ever see him. I hardly ever see him. ผมแทบจะไม่เห็นเขาเลย I ทำหน้าที่เป็น subject hardly ever ทำหน้าที่เป็น adverb of frequency see ทำหน้าที่เป็นกริยา และ him ทำหน้าที่เป็นกรรม ประธานเป็น I ใช้ see กริยาไม่มีการเติม s หรือ es นะคะ สำหรับ hardly ever วางไว้หน้ากริยาคือคำว่า see ค่ะ ตำแหน่งในการวาง adverb of frequency ประเภทที่ สอง ค่ะ แบบที่ สอง คือ adverb ที่เป็นกลุ่มคำวางไว้ท้ายประโยคค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ Vinay goes to Chiang Mai twice a month. Vinay goes to Chiang Mai twice a month. วินัยไปเชียงใหม่สองครั้งต่อเดือน วินัยทำหน้าที่เป็น subject goes ทำหน้าที่เป็นกริยา to เชียงใหม่ทำหน้าที่เป็นส่วนขยาย และ twice a month ทำหน้าที่เป็น adverb of frequency ค่ะ วินัยประธานเป็นเอกพจน์ goes เลยเติม es ค่ะ เพราะลงท้ายด้วยตัว o นะคะ และ twice a month วางไว้ท้ายประโยคค่ะ มาขยายคำว่า goes ไปเชียงใหม่สองครั้งต่อเดือนค่ะ ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ มาดูตัวอย่างที่ สอง นะคะ ของ adverb ที่เป็นกลุ่มคำแล้ววางไว้ท้ายประโยคค่ะ I go to work every day. I go to work every day. ฉันไปทำงานทุกวัน I ทำหน้าที่เป็น subject go ทำหน้าที่เป็นกริยา to work ทำหน้าที่เป็นส่วนขยาย และ every day ทำหน้าที่เป็น adverb of frequency ค่ะ ประธาน I กริยาไม่ต้องเติม s หรือ es นะคะ twice a month วางไว้ท้ายประโยคค่ะ มาขยายคำว่า go คือไปทำงานทุกๆวันค่ะ ตัวอย่างประโยคที่ สาม ค่ะสำหรับ adverb ที่เป็นกลุ่มคำแล้ววางไว้ท้ายประโยคค่ะ มาดูตัวอย่างเลยค่ะ We do not wear a uniform every Friday. We do not wear a uniform every Friday. พวกเราไม่ได้ใส่เครื่องแบบทุกวันศุกร์ We ทำหน้าที่เป็น subject do not กริยาช่วย wear กริยา a uniform กรรม และ every Friday adverb of frequency ประธานเป็น we นะคะ ใช้ do not และในประโยคที่มี do does กริยาจะไม่เติม s หรือ es ค่ะสำหรับ every Friday วางไว้ท้ายประโยคค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ตำแหน่งในการวาง adverb of frequency ประเภทที่ สาม ค่ะ ให้วางไว้หลัง verb to be ได้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ They are always at home on Saturdays. They are always at home on Saturdays. พวกเขาอยู่ที่บ้านเสมอในวันเสาร์ They ทำหน้าที่เป็น subject are verb to be always adverb of frequency และ at home on Saturdays ส่วนขยายค่ะ Saturday เติม s คือทุกๆวันเสาร์นะคะ They ประธานเป็นพหูพจน์ ใช้ are always วางไว้หลัง verb to be คือคำว่า are ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ในการวาง adverb of frequency ไว้หลัง verb to be ค่ะ Vipa is seldom absent from school. Vipa is seldom absent from school. วิภาไม่ค่อยขาดเรียน วิภาทำหน้าที่เป็น subject is คือ verb to be seldom adverb of frequency และ absent from school ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายค่ะ ประธานคือวิภา ประธานเอกพจน์ใช้ is seldom วางไว้หลัง verb to be ค่ะ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ต่อไป ตำแหน่งการวาง adverb of frequency ประเภทที่ สี่ ค่ะ วางไว้ระหว่างกริยาช่วยและกริยาแท้ หรือหลังกริยาช่วยและประธานในประโยคคำถามค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Do you often play tennis? Do you often play tennis? คุณเล่นเทนนิสบ่อยๆ ใช่ไหม No, I don't. ไม่ ผมไม่เล่นเทนนิสบ่อยๆ มาดูรูปประโยคค่ะ Do กริยาช่วย You subject often adverb of frequency play กริยา tennis ส่วนขยาย ประธานเป็น you ค่ะ ใช้ do และ often อยู่ระหว่างกริยาช่วยคือคำว่า do และ play ที่ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะสำหรับการวางตำแหน่งของ adverb of frequency ค่ะ Tom doesn't usually go to the cinema. Tom doesn't usually go to the cinema. โดยปกติ ทอมไม่ได้ไปดูภาพยนตร์ Tom ทำหน้าที่เป็น subject doesn't ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วย usually ทำหน้าที่เป็น adverb of frequency go ทำหน้าที่เป็นกริยา และ to the cinema ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายค่ะ Tom ประธานเอกพจน์ค่ะ ใช้ does และ usually วางไว้หลังกริยาช่วยคือคำว่า doesn't และ go ที่ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ค่ะ มีข้อควรจำนะคะเด็กๆ Rarely, seldom, hardly ever, hardly, never เป็นคำที่มีความหมายเป็นเชิงปฏิเสธอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเด็กๆจะไม่ใช้ในประโยคปฏิเสธนะคะ เช่น I hardly cook. ฉันแทบจะไม่เคยทำกับข้าว แบบนี้ใช้ได้ค่ะ ถูกต้อง และ I don't hardly cook. แบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะ hardly เป็นเชิงปฏิเสธอยู่แล้วค่ะ แต่มี don't มาด้วย จึงทำให้ประโยคนี้ผิดค่ะ มีข้อสังเกตนะคะสำหรับหลักการใช้ everyday ค่ะ คนมักจะสับสนกันนะคะระหว่าง everyday ที่เขียนแยกกันกับ everyday ที่เขียนติดกันค่ะ ทั้งสองคำมีความหมายเหมือนกันค่ะ คือทุกวัน แต่ทั้งสองคำนี้มีการใช้ที่ต่างกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ every เว้น day คือ adverb of frequency ค่ะ ใช้ขยายกริยาว่าทำกิจกรรมนั้น กริยานั้นทุกวัน แต่ everyday ที่เขียนติดกันทำหน้าที่เป็น adjective ค่ะ ใช้ขยายคำนามว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวัน เกิดขึ้นเป็นประจำ หรือเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆใช้ไม่ผิดแล้วนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ในการใช้ everyday ซึ่งทำหน้าที่เป็น adverb of frequency ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ We wear a uniform every day. We wear a uniform every day. เราใส่เครื่องแบบทุกวัน Every day ค่ะ ทำหน้าที่เป็น adverb of frequency ซึ่งทำหน้าที่ขยายคำว่า wear ค่ะ Wear ทำหน้าที่เป็นกริยา เพื่อให้รู้ว่าสวมใส่ชุดยูนิฟอร์มทุกวันค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูตัวอย่างประโยค everyday ซึ่งทำหน้าที่เป็น adjective ค่ะ We don't wear the everyday uniform to the wedding. We don't wear the everyday uniform to the wedding. เราไม่ใส่เครื่องแบบที่เราใส่เป็นประจำทุกวันไปงานแต่งงาน Everyday วางไว้หน้า uniform ค่ะ ทำหน้าที่ในการขยายคำนามคือคำว่า uniform Everyday เป็น adjective นะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการสังเกต everyday ที่เป็น adverb of frequency และ everyday ที่ทำหน้าที่เป็น adjective ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้หลักการใช้ adverb of frequency กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลองมาทำแบบฝึกเพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ Exercise one. Rearrange the sentences in the correct order. ให้เด็กๆนะคะ เรียงคำใหม่ให้เป็นประโยคที่ถูกต้องค่ะ one. Cleans she the toilet always. Full stop ค่ะ เด็กๆลองเรียงดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ มาดูคำตอบกันเลยค่ะ She always cleans the toilet. She always cleans the toilet. She ทำหน้าที่เป็น subject ค่ะ Always ทำหน้าที่เป็น adverb of frequency. Cleans ทำหน้าที่เป็นกริยา The toilet ทำหน้าที่เป็นกรรมค่ะ ประธาน she cleans ต้องเติม s นะคะ เพราะประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ และ always ทำหน้าที่เป็น adverb of frequency ที่วางไว้หน้ากริยาค่ะ Two. Never are unhappy we full stop เด็กๆลองเรียงดูนะคะ ประโยคนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะมีจำนวนคำที่น้อยมากค่ะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ We are never unhappy. We are never unhappy. We ทำหน้าที่เป็น subject are ทำหน้าที่เป็น verb to be never ทำหน้าที่เป็น adverb of frequency unhappy ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายค่ะ ประธาน we พหูพจน์ค่ะ กริยา are และ never ค่ะ วางไว้หลัง verb to be ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับประโยคนี้ Three. Peter every day to work goes full stop เด็กๆยังจำหลักการใช้ every day ได้ใช่ไหมคะ ลองนำมาใช้ดูเลยค่ะ มาดูคำตอบกันค่ะ Peter goes to work every day. Peter ทำหน้าที่เป็น subject goes ทำหน้าที่เป็นกริยา to work ทำหน้าที่เป็นกรรม every day adverb of frequency Peter ประธานเอกพจน์ค่ะ กริยาจะต้องเติม es every day อยู่ท้ายประโยคนะคะ ทำหน้าที่ขยายคำว่า goes ซึ่งทำหน้าที่ในการขยายค่ะ เป็น adverb of frequency ค่ะ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ Four. Japanese does usually she question mark food cook เด็กๆลองทำดูนะคะ สังเกตได้ว่ามีเครื่องหมาย question mark ด้วยค่ะ เรามาดูคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ Does she usually cook Japanese food? Does she usually cook Japanese food? Does ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วย She ทำหน้าที่เป็น subject Usually adverb of frequency Cook กริยาแท้ Japanese food ส่วนขยาย ประธานเป็น she นะคะ ใช้ does ค่ะ และ usually วางไว้หลัง do does นะคะ และวางไว้หลัง cook ค่ะ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ Five Sunday car watches John full stop his often on เด็กๆลองเรียงดูนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ John often washes his car on Sunday. John often washes his car on Sunday. John ทำหน้าที่เป็นประธานค่ะ Often ทำหน้าที่เป็น adverb of frequency. Washes ทำหน้าที่เป็นกริยา His car ทำหน้าที่เป็นกรรม On Sunday ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายค่ะ John ประธานเอกพจน์ค่ะ washes เติม es และ often ทำหน้าที่ขยาย washes ซึ่งทำหน้าที่เป็น adverb of frequency ค่ะ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่อง adverb of frequency แล้วนะคะ ครูแดงหวังว่าเด็กๆ จะมีความสุขกับการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ ครูแดงขอฝากการบ้านท้ายบทเรียนค่ะ ใน English Exercise Grade five Book one Unit four ค่ะ Exercise threeหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อความปลอดภัยนะคะ เด็กๆ รักษาสุขภาพกายใจให้แข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ